สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนเรื่องอัตราส่วนของน้องๆชั้นป .หก นะคะ มาดูกันว่าอัตราส่วนนั้นมันมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ อัตราส่วนก็คือความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณค่ะน้องๆ ซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือต่างกันก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วอัตราส่วนเนี่ยน้องๆสามารถเจอเจอได้ในชีวิตประจำวันแล้วพี่ดาวก็เจอมาทุกๆวันค่ะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยคุณแม่ของพี่ดาวเนี่ยจะต้องหุงข้าว ก็จะต้องใช้อัตราส่วนค่ะ เช่นการหุงข้าวใช้ข้าวสารสองถ้วยกับน้ำสามถ้วย แบบนี้ก็เรียกว่าอัตราส่วนเหมือนกันนะคะ อัตราส่วนของปริมาณข้าวสารต่อปริมาณน้ำเป็นเท่าไหร่คะ ใช้น้ำสองถ้วยกับน้ำสามถ้วยแสดงว่าอัตราส่วนข้าวสารมาก่อนก็ต้องเป็นสองต่อสาม แบบนี้โอเคไหมจริงๆแล้วนอกจากการหุงข้าวแล้วยังมีอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ อย่างเช่นการชงกาแฟนะคะ เพราะว่าการชงกาแฟใส่น้ำใส่น้ำตาล ใส่กาแฟก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าอัตราส่วนหลายๆ อัตราส่วนก็ได้ จะมีอัตราส่วนที่เปรียบเทียบกันสองอย่างขึ้นไปนะ อาจจะเป็นสองอย่างสามอย่างก็ได้นะ แต่ป .หก เรียนสองส่วนก่อนโอเคนะอ่ะทีนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นหน่วยเดียวกันจะไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับไว้ อันนี้มันเป็นหน่วยเป็นถ้วยเหมือนกัน ก็เลยไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ แต่ถ้าเกิดเป็นคนละหน่วยกันจะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ค่ะ เพื่ออะไร เพื่อจะได้รู้ว่าสองอย่างเนี้ยมันไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นพี่ดาวบอกว่าชงกาแฟนะ เอ่อน้ำสองถ้วยกับกาแฟสองถ้าเกิดพี่ดาวไม่เขียนหน่วยกำกับไว้ น้องๆอาจจะเข้าใจว่าน้ำสองถ้วยกับกาแฟสองถ้วยเลย กินเข้าไปนะคะ ไม่ต้องนอนเลยนะคะ น้องๆกาแฟสองถ้วยนะคะอ่ะมาดูอัตราส่วนที่หน่วยต่างกันบ้างค่ะ ไข่ไก่สิบฟองราคาสี่สิบห้าบาทนะคะ น้องๆก็เจออยู่แล้วพี่ดาวเจอบ่อยมากนะคะ ไข่ไก่มาแล้วจ้า ไข่ไก่สิบฟองสี่สิบห้าบาทจ้า แบบนี้นะ แบบนี้ก็เรียกว่าอัตราส่วนเช่นเดียวกันค่ะ มันคืออัตราส่วนของปริมาณไข่ไก่เป็นฟอง เขาบอกเลยนะ ปริมาณไข่ไก่เป็นฟอง ต่อราคาเป็นบาทนะคะ เป็นเท่าไหร่ ไข่ไก่ก็คือสิบต่อสี่สิบห้าทำไมพี่ดาวเขียนแบบนี้ล่ะคะ พี่ดาวบอกแล้วไงว่าถ้าเกิดหน่วยต่างกันเนี่ย มันจะต้องเขียนหน่วย อ่า นี่ไงเขาเขียนมาให้แล้วว่า ปริมาณไข่ไก่เป็นฟองต่อราคาเป็นบาท แต่ถ้าเกิดเขาไม่เขียนหน่วยมาให้ เขาบอกว่าอัตราส่วนของปริมาณไข่ไก่ต่อราคา เราก็จะต้องเขียนว่าสิบฟอง โอเคไหม ถ้าเกิดเขาไม่เขียนแบบนี้มาให้ เราจะต้องเขียนว่าสิบฟองต่อสี่สิบห้าบาท อันนี้คือในกรณีที่เขาไม่ได้เขียนมาให้นะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะเขาบอกว่ารถคันหนึ่งแล่นได้ระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตรใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง อัตราส่วนของระยะทางเป็นกิโลเมตรต่อเวลาเป็นชั่วโมงเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้เขาบอกว่าระยะทางเป็นกิโลเมตรต่อเวลาเป็นชั่วโมง เขาเขียนหน่วยมาให้แล้วนะคะเราก็สามารถตอบได้เลยว่าเป็น แปดสิบ ต่อหนึ่ง ตอบแบบนี้ได้เลยนะ หรืออัตราส่วนของระยะทางต่อเวลา ถ้าเกิดเขาเขียนมาแค่นี้ เราจะต้องเขียนว่า แปดสิบ กิโลเมตร ต่อเท่าไหร่คะ ต่อ หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนหน่วยมาให้ โอเคไหม ถ้าเกิดเขาไม่เขียนหน่วยมาให้ แล้วมันเป็นหน่วยต่างกัน เราจะต้องระบุ แต่ถ้าเกิดเขาระบุหน่วยมาให้นะคะ เราก็เขียนตัวเลขได้เลยนั่นเอง อ่ะทีนี้เรามาทดสอบกันนะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรน้องๆมองออกไหม อันนี้เป็นสุนัขแล้วก็แมวค่ะ เขาบอกว่าอัตราส่วนของจำนวนสุนัขต่อจำนวนแมวเป็นเท่าไหร่อ่ะอัตราส่วนของจำนวนสุนัขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใช่ไหม ห้าต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อสี่ไม่ต้องเขียนหน่วยก็ได้ เพราะว่าสุนัขและแมวก็เรียกเป็นตัวเหมือนกันนะคะ อัตราส่วนของจำนวนแมวต่อจำนวนสุนัข ข้อนี้เขาถามแมวใช่ไหมต่อสุนัขเราก็ต้องตอบแมวก่อนก็คือ สี่ ต่อ ห้า นั่นเอง โอเคไหมเก็ตไหมเข้าใจนะคะอ่ามาเขาบอกว่าจงเขียนอัตราส่วนต่อไปนี้ค่ะ พนักงานบริษัททำงาน หก วันหยุด หนึ่ง วันนะคะ อันนี้หน่วยเดียวกันเลยเป็นวันเหมือนกัน พนักงานทำงานก็จะเป็น หก ต่ออะไรคะ ทำงาน หก วันหยุด หนึ่ง วันก็คือ หก ต่อ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ข้อสองค่ะ พ่อชงกาแฟดำใช้กาแฟ สอง ช้อน ผสมกับน้ำตาล สาม ช้อน ข้อนี้เขาให้หน่วยมาเป็นช้อนเหมือนกันก็คือ กาแฟ สอง ต่ออะไรคะ สอง ต่อ สาม น้ำตาล สาม ช้อน โอเคไหมน้องๆ มาข้อถัดไป ข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าจัดโต๊ะอาหารใช้โต๊ะหนึ่งตัวกับเก้าอี้สี่ตัวก็คือ หนึ่ง ต่ออะไรคะ หนึ่ง ต่อ สี่ นั่นเอง ข้อสี่ค่ะ รถยนต์แล่นได้ระยะทาง หกสิบแปด กิโลเมตรนะคะ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง แปด ลิตร ข้อนี้ทำยังไง ก็ต้องเขียนหน่วยด้วยเพราะคนละหน่วยกันคือ หกสิบแปด กิโลเมตร ต่อ แปด ลิตร เห็นไหมว่าไม่ยากเลย มาดูข้อสุดท้ายกัน ข้อสุดท้ายนะคะ ยากขึ้นมาหน่อยเพราะว่าน้องๆจะต้องวิเคราะห์ว่าเราจะต้องเขียนแบบไหนแล้วโจทย์ก็ยาวด้วย มา น้องๆต้องทำได้ค่ะ นักเรียนกีฬาแบด นักกีฬานักเรียนด้วยนะ นักกีฬาแบดมินตันคนหนึ่งแข่งชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง จากการลงสนามแข่งทั้งหมด สี่สิบ ครั้ง อัตราส่วนของการแข่งชนะต่อการแข่งแพ้ของนักกีฬาคนนี้เป็นเท่าใด เขาต้องการหาอัตราส่วนของแข่งชนะ แข่งชนะรู้ไหมคะ แข่งชนะเรารู้ เพราะว่าเขาบอกแล้ว แข่งชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าแข่งแพ้กี่ครั้งค่ะ แต่เขาบอกว่าแข่งทั้งหมดเนี่ย สี่สิบ ครั้งนะคะ เราจึงต้องเอา สี่สิบ มาลบ ยี่สิบห้า ค่ะ เพื่อหาว่าแพ้เท่าไหร่ อ่า เหลือ สาม สิบ ลบ ห้า เหลือ ห้า สาม ลบ สอง เหลือ หนึ่ง อ่า เราก็จะได้แล้วว่าอัตรานะคะ ส่วนของการแข่งชนะคือ ยี่สิบห้า ต่อการแข่งแพ้คือเท่าไหร่คะ คือ สิบห้า แต่ ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า เนี่ย เราสามารถเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเขียนเป็นแบบอัตราส่วนอย่างต่ำก็ได้ เหมือนเศษส่วนอย่างต่ำอ่ะ เราก็สามารถใช้อะไรตัดทอนดีคะ ยี่สิบห้า หารอะไรดี ยี่สิบห้า หารอะไรดี พี่ดาวเปลี่ยนสีแดง ยี่สิบห้า หาร ห้า อันนี้ก็ต้องหาร ห้า เหมือนกัน จะได้เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า หาร ห้า ได้ ห้า ต่อ สาม สิบห้า หาร ห้า ได้ สาม โอเคไหม ดังนั้นนะคะ อัตราส่วนของการแข่งชนะต่อการแข่งแพ้ตอบได้ สอง แบบเลยนะคะ ดูว่าช้อยเขาให้อะไรมานะ บางทีช้อยให้มาเป็น ห้า ต่อ สาม เราก็ต้องคิดให้ได้นะคะ ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า หรือ ห้า ต่อ สาม นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับเรื่องอัตราส่วนไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวครูดาวเนี่ยจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับบทเรียนที่ผ่านมา ถ้าเกิดชอบน้องๆอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ